สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ เอา ขอเช็คแค่นี้ก่อน คนก็น่าจะเข้าทำงานกันหมดแล้ว <laughs> สวัสดี วันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 13:20 น.นะครับ ก็ มีใครบ้างครับยังไม่ทักทายกันก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องราวที่ เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับทางผ่าน ข่าวทางโลกโซเชียลนะครับ ก็สิ่งที่จะพูดถึง ไม่ได้เลยก็คือเรื่อง นะครับ เรื่องที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าการที่ถ่ายนี่มันเป็นประโยชน์อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ <laughs> บ้านอาจารย์พัฒนะครับเลยบ้านอาจารย์พัฒมาเล็กน้อยแล้ว <laughs> ไม่ได้แวะนะครับพอดีมีภารกิจนะครับวันนี้ มาแถวย่านบางบัวทองนะครับไป ดูนะครับการดำเนินคดีนะครับสำหรับ พวกที่ปากดีนะครับ ปากดีโดยใช้ <laughs> มือพิมพ์ นะครับใช้มือพิมพ์ นะอันนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับเดี๋ยว ใครบ้างนะครับที่จะโดนนะครับโดนออกหมายเรียก ก็ รอนะครับรอเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับปี67ไม่รู้ว่าจะไปตกบ้านหลังไหนนะครับสำหรับ พวกที่ มือดี ปากดีนะครับผ่านทางโลกโซเชียลนะครับคิดว่าการด่านะครับการด่าเนี่ยมัน อะไรมันก็ช่างนะครับมันไม่ควรที่จะไปพิมพ์ด่ากันหรอกครับใน สังคมโลกออนไลน์นะครับเรา แสดงความคิดเห็นแบบด้วยความสุภาพแล้วก็ ด้วยความดีดีกว่านะครับอย่าไปด่าเป็นวัวเป็นควายเป็นอะไรที่มันนะทำให้เขาเสียหายแบบนี้นะครับมันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว ไม่ว่าจะ อยู่จังหวัดอะไรนะครับบางคนก็อยู่ เมืองเลยแบบนี้บางคนอยู่ร้อยเอ็ดบางคนอยู่ ชัยภูมิหรืออยู่ภาคใต้แบบนี้มันก็ต้องมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยม มาชมมาเที่ยวเมืองกรุงเทพมหานครหรือจะเป็นนนทบุรีนะครับอันนี้ก็ ไม่รู้นะครับสำหรับเห็บหมา ไม่ว่าจะเป็นแม่ตำรวจ พ่อตำรวจหรือพี่ชายจะเป็นตำรวจน้อง หรือจะน้องชายที่เป็นตำรวจแบบนี้นะครับ ก็เข้ามา ด่าทอนักรบด่านเถื่อนแบบนี้พวกผมไม่ปล่อยไว้นะครับอันนี้บอกนะครับไม่ปล่อยไว้ ดำเนินคดีทุกตัวนะครับถ้า มีพยานหลักฐานนะครับอะไรที่มาพาดพิงพวกเรานะครับหรือเอาเราไปทำให้เราเกิดความเสียหายก็เหมือนตำรวจบอกว่า คุณจะเกิดความเสียหายอะไร คือผมไม่ได้ไปด่าอะไรเลยนะบางทีกลัวนะครับแต่สิ่งที่ นักรบด่านเถื่อนนี่ครับถ้าโดนนะครับโดนละเมิด ทางกฎหมายหรือมาด่า ใน คอมเมนต์แบบนี้ มันก็ถือว่าพวกเราถูกรังแกนะครับถูกละเมิด ก็ต้องว่ากันในตามกระบวนการของกฎหมายนะครับต่อไปนะครับก็แจ้งความดำเนินคดี เดี๋ยวค่อยว่ากันในชั้นศาลนะครับ นะ ดูซิว่า ผมก็อยากจะเห็นนะครับสำหรับไอ้พวกมือดีปากดีเวลาไปศาลนะครับ เขาจะว่ายังไงนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับผม และก็พรรคพวกผมนะครับไม่ได้รู้จักนะครับไม่ได้รู้จัก ไอ้บุคคลเหล่านี้นะครับ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ อยู่ดีๆก็มาด่าเขาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่านักรบด่านเถื่อนไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ตัวของเขาเองนะครับ นะ ก็เหมือนก็มีตำรวจออกมาพูดเวลาประชาชนลงไปไลฟ์สดนะครับตำรวจที่ ไม่อยากจะบอกว่าโง่นะ <laughs> เขาฉลาดน้อยแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีพี่คำใสนะครับ สวัสดีทุกคน เลยแล้วกันนะครับ ก็สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจบางตัวโอ้ยไม่ใช่บางตัวบางนายนะครับผม มันเป็นประโยชน์ยังไงอะไลฟ์สดแบบนี้นะครับไลฟ์สด มันไม่มีประโยชน์ในมุมมองของ ตำรวจสาย นะครับ จะบอกว่าสายโจรมันก็ไม่ดีเนาะจะไปว่าเขาเลยตำรวจแล้วกันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะฉลาดน้อยแบบนี้นะ คือผมก็ยอมรับนะมันไม่มีประโยชน์นะวงเล็บสำหรับตำรวจที่ ทำมาหากินกับพี่น้องประชาชนบนท้องถนนนะครับไม่มีประโยชน์จริงๆ เพราะว่าถ้าพวกผมลงไปนะครับ สิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นการรีดฉี่รีดอะไรพี่น้องประชาชนแบบนี้ มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วถ้าถูกต้องเวลาลงไปนะครับ นะ เวลานักรบด่านเถื่อนลงไปประชาชนลงไป แล้วทำไมนะครับ ด่านทำไมชอบแบบ ชอบเก็บด่านจังอ่ะคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมพวกเขาชอบที่จะเก็บด่าน นี่แหละครับสิ่งที่สำคัญ แล้ว พอลงไปเก็บด่านปุ๊บ เฮ้ย แล้วใครล่ะครับไม่สงสัยนะครับว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ ผมพูดไปพูดมาไม่ใช่เลยบ้านพี่ทวีปแล้วเหรอ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> มัวแต่คุยนะครับสวัสดีครับพี่สมพรนะครับพี่สมพรชูแสงสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนจอดข้างทางก่อน พี่ส่ง พิกัดมาแล้ว บางทีลืมนะครับ เปิดในแอปแมป อ้าว6 นาทีเอง ไม่ใช่เราเลยแล้วเหรอ อ้าว ก็น่าจะเลย พี่มอนล่าซอย3 <laughs> เลยจริงๆครับทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร เลยก็เลยแค่ไม่กี่เมตรเอง450 เมตรเองผมว่าแล้วทำไมคุยเพลินเนี่ยครับ สวัสดีครับพี่สงกรานต์ม่วงทองนะครับสวัสดีครับพี่ประนอมครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ภารกิจนะครับไปดำเนินคดีแล้วกันบอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใครจะเป็นคนดำเนินคดีเพราะว่า คนที่ โดนก็คง มีสองท่านนะครับ นะสองท่าน ถ้าไม่ใช่พี่ทวีปก็เป็นพี่เอนะครับพี่เอ สอง นักรบด่านเถื่อน นักรบด่านเถื่อนชั้นแนวหน้าเลยนะ <laughs> ปิยะ เอา ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ โอ้ดีนะมีอากูนะ สองหนุ่มเขาเพิ่งนอนตื่นนะครับพอดีผม มาถึงก็ได้ไม่นานหรอก นึกว่าจะไปเจอกันที่โรงพักไม่รู้ว่าจะไปโรงพักไหนกันนะครับในพื้นที่แถวนี้ ต้องจัดครับต้องจัดนะครับสำหรับมือดีนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าพวกผมไม่ดำเนินคดีนะ ค่อยว่ากันในชั้นศาลนะ ส่วนเป็นข่าวครับอย่างข่าวล่าสุดของเรื่องลุงพออย่างนั้นนะครับมีการหมิ่นประมาทกันอะไรก็เขาก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับพวกผมก็เหมือนกันนะครับ ด่ามาก็จัดนะครับถ้าโปรไฟล์ดีโปรไฟล์ตามได้แบบนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกหลานตำรวจนะครับแต่จริงๆตำรวจดีๆเขาก็ไม่ได้มายุ่งหรอกครับกับพวกผมนะ มีแต่พวกชั่วๆทั้งนั้นครับนะต้องบอกตรงๆแค่นี้ทำมาหาแดกไม่ได้ก็มาลงกับพวกผม <laughs> ประมาณนี้ สวัสดีครับพี่ศิริมนนะครับผ่านบ้านพี่ศิริมนมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้แวะนะครับพอดีมารับสอง หนุ่ม นี่ไง อะไรเอาไมค์มาด้วยเลยอะไรเนี่ย เสร็จสิ้นแล้ว ถ้าเสร็จสิ้นเราก็ออกจาก แอปก่อน ถึงบ้านพี่ทวีปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอามา <laughs> มาแล้ว
มา ตัวก่อเรื่องมาแล้ว
ให้รู้ไว้นะพวกเห็บเห็บ
ให้รู้ไว้
นี่ทีมจัดการเห็บ
เป็นไงเพิ่งตื่น
พี่ทวีปเพิ่งตื่น
เนี่ย แมงหวี่แมงวันเข้า
โอ้แต่รถป้อมนี่แอร์เย็นเจี๊ยบจังเลยว่ะ ข้างนอกอย่างร้อน
เสียอย่างเดียวไม่ ช่วงนี้ลูกค้า
เงียบ
เงียบเงียบกริบ
พี่ทวีปนี่ต้องยกเรื่องลูกค้าต้องให้พี่ทวีปเลยยกเซียนเลยเซียนหาเงินจริงๆพี่ทวีปเนี่ย
บอกแล้วไง
โคตรเซียนอ่ะ
ไม่เข้าหาพ่อมาแต่เมื่อวานติดใจไปกลับ 1,400
เออ มาติดใจเลยเมื่อวานผมไม่ได้ไปกลับ1,400อ่ะ
ไลฟ์สดอยู่นะพูดอะไรไปเข้าไลฟ์สดนะ
เย็น อ้าว
ไม่ได้พูดได้นี่พูดได้ เมื่อวานผมได้ไปกลับ1,400จากบางบอนอ่ะ ไปจนถึงไอ้อะไรวะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ตาย
ไปจนถึงนู่นอ่ะคลอง12อ่ะ
เฮ้ยขวาดีกว่าดิขวาดีกว่าเข้าหมู่บ้านดีกว่า
ป่ะ อ๋อ
เดี๋ยวจะซ้าย
เขาปิยะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวจะ
ใช่ไหมได้
กลับรถไม่ต้องกลับรถ เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไง
อืม
นี่เช่นเดี๋ยวนี้ จอดตรงเนี้ยนี่จะไปล่มเนี่ยที่น้อยเอเขา
อ่า นี่ที่ผมจอดอยู่นี่ประจำนี่
<laughs> มันหลายทิศเข้าใจไหมมันแหวงหลายทิศงานขึ้นไปได้ 6 ทิศอ่ะ
ที่จอดประจำเลย เออหลายทิศโอ้ยงานเยอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
งานเยอะจริงป้อมแถวเนี้ยโอ้โห
เช้าเช้าจะไปจอดกันจุดโน้น เช้าจะจอดกันตรงโน้นหน้าเซเว่น
ไม่ต้องไปแบบ
โอ้ งานเด้งเที่ยวยาวๆ400-500 ตรงเนี้ยมาเหอะ
ไม่ เขาเรียกว่าไม่ต้องไปตลอน
อุ้ยทำไมเขาขับรถแบบนี้ ไอ้ผู้หญิงทำไมเขาขับรถแบบนี้ไม่เข้าใจเขาขี่พุ่งมาเลยเมื่อกี้ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
MG MG
เนี่ย MG รถไฟฟ้านะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวไลฟ์สดต่อนะครับเดี๋ยวมันแบตหมดนะครับมันระยะทางมันยาวไกลนะครับนี่แหละมารับสองหนุ่มรูปหล่อเราสองคนนี่แหละครับ
สองหล่อ
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ อาจจะ ก็อีกรอบหนึ่งแล้วกันขอยุติการไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนว่าจะเอายังไงนะครับเดี๋ยวหารือกันอีกครั้ง
โอเค
อ่ะโอเคนะทุกคนสวัสดีครับ
ครับ